มหากาพย์เซรั่มโรจูคิสทั้ง ห้า สูตร แต่ละสูตรต่างกันยังไง สูตรไหนควรตำที่สุดไปดูกัน 안녕하세요 ก็คือเกาหลีมาอีกแล้วจ้า ดูจากชื่อคลิปก็รู้แล้ววันนี้เราจะมารีวิวของที่มาจากประเทศเกาหลี มีต้นกำเนิดจากเกาหลีนั่นเอง เราก็เลยต้องแบบ 안녕하세요 사랑해요 เอ่ม 감사합니다 อะไรประมาณนี้ก็คือพูดได้แค่นี้เข้าเรื่องกันเลยนะคะทุกคน <laughs> วันนี้เนี่ยเราจะมีมหากาพย์รีวิวเซรั่มเกาหลีแบรนด์โรจูคิสนั่นเอง เซรั่มอันดับหนึ่งที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวค่ะ ที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวเพราะว่าเขามีเยอะถึง ห้า สูตรด้วยกันให้เราเลือกเลย ไม่ว่าจะแบบหน้าหมอง หน้าคล้ำ หน้าสิวอะไรต่างๆ อ่ะ มีให้เลือกสรรกันเด้อ เล่าก่อนว่าโรจูคิสเนี่ยนะคะ ฟังจากชื่อก็รู้แล้ว มีความโรจูแบบเหมือนโซจู เหมือนกับตรงไหน แต่ว่าจูจูอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาจากประเทศเกาหลีแน่นอน ก็ต้นกำเนิดจากเกาหลี ซึ่งมีขายในบ้านเราหลายปีแล้วทุกคน มีมานมนานและเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักดีอะแต่ว่าวันนี้จะมาเล่าละเอียดละกัน เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมีถึงห้าสูตรเลยเหรอแล้วแต่ละสูตรช่วยเรื่องอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้จบเนี่ยก็จะช่วย ไขข้อข้องใจและใครกำลังเลือกอยู่ว่าฉันจะใช้สูตรไหนดีก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้แน่นอนจ้ะเริ่มต้นเลยนะ จุดเริ่มต้นของเขา ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามหมื่น ปีที่แล้ว สมัยเอ่อโซ ทุยยังไม่เกิด ย้อนกลับไปกี่ปีไม่รู้แหละ แต่ว่าแบรนด์เนี้ยเขาดังมาจากเซรั่มที่ช่วยลดเรื่องรูขุมขนค่ะทุกคน ซึ่งแบบเป็นตัวที่ดังตูมของเขาเลยนะ ใช้แล้วแบบรูขุมขนเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย เชื่อว่าทุกคนเคยเห็นและรู้จักกันดี ให้ดู อันเนี้ย อันเนี้ย เห็นปะเห็นปะนึกว่า The Flash ลักษณะเขานะทุกคน หยิบออกมาเลยแล้วกัน ทำมาเป็นกั๊กทำมาเป็นไม่หยิบ ลักษณะเขาก็คือเซรั่มเนี่ย ก็จะเป็นขวดแก้วที่เป็นแบบ dropper นะคะ เป็นหยดหยด something อะตัวแรกเมื่อกี้ที่เราพูดถึง วิธีการใช้ก็เนี่ยอะเราดูด dropper ขึ้นมา แล้วก็หยดลงบนผิวหรือหยดลงบนมือต่างๆ แล้วก็ทาให้ทั่วหน้านะจ๊ะ ขอเริ่มจากสูตรในตำนานก่อนเลยทุกคนก็คือสูตรนี้นะจ๊ะ คุ้นที่สุด เพราะอยู่มาแบบ อ่านึกไม่ออกเมื่อกี้พูดไว้ว่าอะไรสามร้อยปี สามพัน ปี อ่ะ ช่างมัน โรจูคิส Perfect Poreless Serum ขวดสีน้ำตาลนะจ๊ะ นี่ สูตรนี้เนี่ย ไม่เกริ่นใดๆ เฉลยเลย <laughs> เฉลยเลยว่าชอบสูตรนี้ที่สุด แล้วก็รู้สึกว่า work กับตัวเองมากที่สุด ตัวนี้คือตัวที่ช่วยเรื่องรูขุมขนค่ะทุกคน จะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยเล็กลง ส่วนผสมหลักของเขานะคะ ก็คือตัว Witch Hazel จะช่วยเรื่องรูขุมขนโดยตรง เหมาะกับคนที่รูขุมขนกว้าง เขาก็จะทำให้รูขุมขนเราเนี่ยกระชับแล้วก็เล็กลง เขารับประกันเลยนะว่ารูขุมขนเราเนี่ยจะเล็กลงถึง แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสอง week เท่านั้น ใช้แล้วจะรู้สึกว่าผิวหน้าโดยรวมเนี่ยมันดูเนียนขึ้นทุกคนแล้วก็ดูใสขึ้น แล้วก็ทุกตัวเนี่ยมันสามารถใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะ สมมติว่าเรามีปัญหาผิวแบบไหนอย่างรูขุมขนกว้างด้วย หน้าคล้ำด้วยก็ใช้ไล่ตาม layer ไปเลย เนื้อ texture เขาจะไม่ต่างกันมาก เราก็ลองดูแล้วกันว่าแบบตัวไหนบางเบาในความรู้สึกเราก็ลงตัวนั้นไปก่อนก็ได้นะจ๊ะ ตัวนี้ถ้าเทียบกับทุกตัวแล้วนะ texture ของเขาเนี่ยความเข้มข้นจะอยู่ในระดับกลางๆ ไปดูกันเลย texture ของตัวนี้นะก็จะมีความบางเบาและซึมไว ก็คือไม่หนึบไม่หนืดไม่หนักผิวเลย ทาปุ๊บซึมปั๊บ แต่ก็ยังคงให้ความชุ่มชื้นอยู่ เนื้อเซรั่มนะก็จะมีความบางเบาแล้วก็ซึมไวมาก ซึม แล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบไม่มีน้ำหอมไม่มีกลิ่นไม่มีสีอะไรแบบนี้ตัวต่อไปบ้างก็จะช่วยเรื่องความกระจ่างใสเขามีสองตัวนะก็คือตัวหนึ่งสำหรับตอนเช้ากลางวันต่างๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสำหรับกลางคืนความแตกต่างยังไงอ่ะฟังเลยตัวแรกนะก็คือ Rojukiss White Poreless Serum เป็นสูตรกลางวันตัวนี้ก็คือจะช่วยเรื่องความกระจ่างใสแบบว่าเน้นๆเลยแก้ไขปัญหาผิวคล้ำเสียไม่สม่ำเสมอมีส่วนผสมของกิก้าไวท์กิก้าไว้จิจ้าไว้กิก้าไว้น่าจะใช่นะถ้าเราอ่านไม่ผิดและ Witch Hazel อีกเช่นเคยเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยเรื่องรูขุมขนด้วยเหมือนกันทั้งกระจ่างใสแล้วก็รูขุมขนเป็นเซรั่มที่แบบเขาบอกเลยว่าคิดค้นมาสำหรับผิวที่คล้ำเสียเออเป็นฝ้าเป็นรอยสิวจุดด่างดำแบบฝังลึกมานานเนี่ยก็ช่วยได้เขาเคลมเลยนะว่าฉันเนี่ยสามารถสลายฝ้าให้เธอได้นะสลายฝ้าก็เพดานรั่วสิแม่ไม่ใช่ฝ้าแบบฝ้าที่อยู่บนหน้าไม่ใช่ฝ้าเพดานคนละฝ้ากันเหมาะกับผิวที่คล้ำเสียต้องการความกระจ่างใสแล้วก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้นด้วยเพราะว่ารูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นไปดู texture ของเขากันเลยจ้าเนื้อตัวนี้นะทุกคนปารู้สึกว่าเขาจะมีความเหลวแล้วก็ลื่นกว่าตัวแรกนิดนึงไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะรู้สึกว่าแบบเกลี่ยง่ายกว่าจะออกแนวแบบว่าลื่นๆผิวแล้วก็ยังคงความซึมไวเหมือนเดิม
Stay a minute, another minute, hold on a second.
แล้วตัวเนี้ยปารู้สึกว่าเขาจะมีกลิ่นออกแนวกลิ่นกุหลาบเป็นกลิ่นอ่อนๆหลังทาทันทีก็จะรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นแล้วก็แบบว่ามีความแบบวาวๆขึ้นแบบนี้เลยต่อมานะคะก็คือเป็น Rojukiss White Poreless Night Repair Serum ตัวนี้ก็คือสูตรกลางคืนนะทุกคนเนื้อเนี่ยจะมีความเข้มข้นขึ้นมาแล้วก็แบบชุ่มชื้นมากขึ้นตัวนี้เป็นบำรุงเร่งด่วนในหนึ่งคืนเลยคือทาตัวนี้เข้าไปโบกเข้าไปตื่นมาก็จะแบบสดใสเป็นเจ้าหญิงอะไรประมาณนี้ อันนี้เปรียบเปยทุกคน เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นอีกตัวที่เราชอบที่สุด เพราะว่ามันมีความเข้มข้นแล้วเราก็ชอบอะไรที่มันแบบกระจ่างใสเนี่ยหรอกปะแล้วก็เป็นสูตรที่ขายดีมากๆของเขาด้วย ทางแบรนด์เนี่ยเขาพัฒนาสูตรมาเพื่อแบบใช้ตอนกลางคืนโดยเฉพาะก็คือแบบเข้มข้นมากจริงๆ ก็จะเหมาะกับการดูแลผิวแบบเร่งด่วนที่เขาบอกเลยเพราะว่าเป็น Night Repair ส่วนผสมหลักนะคะ ก็จะมีโปรไบโอติกและก็เจจูโลตัสก็จะเป็นส่วนผสมที่รวมตัวกันแล้วทำให้ผิวแบบ glow กระจ่างใส แก้ไขปัญหาผิวหมองคล้ำแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเนื้อมันจะมีความแบบเข้มข้นใช่ป่ะลงแล้วมันจะชุ่มชื้น จะช่วยแบบผลัดเซลล์ผิวเราได้อย่างอ่อนโยนด้วยนะจ๊ะ ตื่นมาก็คือแอบรู้สึกถึงความต่างนะ คือรู้สึกไม่ต้องแอบแอบทำไม รู้สึกถึงความต่างว่าแบบดูผ่องกระจ่างใสเด้งๆ แบบว่าผิวได้รับการพักผ่อนมากว่าการใช้เซรั่มตัวอื่นแถมยังแบบช่วยปกป้องผิวจากการถูกทำร้ายมาในแต่ละวันด้วย จะบอกว่าการใช้คู่กันเนี่ยสองตัวเช้าเย็นนะคะ แบรนด์เขาเคลมมาเลยว่าจะได้ผิวที่กระจ่างใสอิ่มฟูแบบเน้นๆ ช่วงนี้ใครหน้าหมองจากความเครียดแบบว่าผ่านวันวาเลนไทน์มาแล้วยังไม่มีแฟนสักที <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็โดนไปให้ผิวกระจ่างใสอิ่มฟู อ่ะฟังให้จบนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังอีกทีว่าเราชอบตัวไหนบ้างจริงๆเราก็แอบพูดไปแล้วปะนั่นแหละแต่ต้องดูให้จบเอ้ยไปดู texture ตัวนี้กันว่าเป็นยังไงนะจ๊ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มี texture เข้มข้นที่สุดนะแต่ก็ไม่ได้มีความเหนียวความหนึบใดๆคือแบบก็ยังคงมีความบางเบาแล้วก็ซึมไวอยู่แต่แค่แบบว่า texture มันจะเข้มข้นขึ้นแล้วก็มีลักษณะแบบขาวๆขุ่นๆนิดนึงหลังทาเสร็จก็จะเป็น feeling ที่แบบว่าฉ่ำวาวแบบเต็มที่มากขึ้นนะ ส่วนตัวต่อไปนะทุกคน ตัวนี้ก็คือ Rojukiss Acne Poreless Serum ขวดสี เขียวนะห้ามอ่านผิดนะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยเรื่องสิวสิวผดสิวอุดตัน แล้วก็ทำให้หน้ามันน้อยลงด้วย เหมาะกับคนที่เป็นสิวง่าย แล้วก็เหมาะกับคนที่ผิวมันด้วยไม่ต้องกลัวนะจ๊ะใช้ได้ เพราะว่าเนื้อเขามันจะไม่เสี่ยงต่อการอุดตันเพิ่มนั่นเอง ส่วนผสมหลักของเขาก็คือโคเรียบิจา ตัวนี้เขาจะช่วยลดการอุดตันค่ะทุกคน นอกจากช่วยลดสิวแล้ว ยังช่วยลดการเกิดรอยจากสิวด้วย และก็อีกส่วนผสมหนึ่งก็คือตัว Acne B Silic สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนเป็นสูตรลับเฉพาะของโรจูคิสเลย ตัวนี้เขาจะเข้าไปซึมลึกจัดการกับสิวแล้วก็ลดแบคทีเรียของสิวเราได้ด้วย และก็ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ควบคุมความมันได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญมันยังมีความอ่อนโยนต่อผิวไม่ทำให้แบบแสบหน้าหรืออะไรเงี้ย ปกติยาสิวถ้าเกิดมันแห้งเกินไปมันก็จะมีความแบบแดงๆเนาะ แต่ว่าตัวนี้อ่อนโยนจ้า และสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือส่วนผสม Witch Hazel ที่จะช่วยลดรูขุมขนของเราให้แบบว่าดูเล็กลง ไปดู texture กัน เนื้อตัวเนี้ยปอรู้สึกว่ามันมีความแบบเหมือนน้ำที่สุดก็คือเหลวที่สุดแล้วก็มีความซึมไวแล้วก็บางเบาที่สุดด้วย จริงๆบางเบาทุกตัวแต่เนี้ยก็จะแบบมีความบางเบามากที่สุด บางเบาแต่ว่าพอลงเสร็จก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่นะจ๊ะ และตัวสุดท้าย ดิฉันขอนำเสนอ สิ่งที่ชุ่มชื้นที่สุดในสยามประเทศ นั่นก็คือโรโจคิสไฮยาพอเลสคอลลาเจนเซรั่มขวดสีฟ้านั่นเอง ตัวนี้คือเติมความชุ่มชื้นแบบฉ่ำๆเน้นๆมงลงแน่นๆ แน่นแค่ไหนเดี๋ยวจะทาให้ดูแบบว่าว้าวเลย เติมน้ำให้ผิวแล้วยังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวแบบว่านุ่มเด้งด้วย บางคนอ่ะไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาผิวเรื่องอะไร ไม่รู้จะบำรุงเรื่องอะไร ถ้าหาไม่เจออันดับแรกที่ต้องบำรุงก็คือความชุ่มชื้นต้องมี เพราะว่าส่วนผสมหลักของตัวนี้นะคะ ก็คือ hyaluronic acid และคอลลาเจนนั่นเอง คือไฮยาตัวเดียวก็คือชุ่มชื้นแล้ว คอลลาเจนก็คือเด้งแล้ว ผสมผสานกันเข้าไปอีกค่ะคุณ ก็คือแบบนุ่มเด้งเต็มที่ไปเลย แล้วก็เป็นตัวที่เหมาะกับทุกสภาพผิวด้วยไม่ว่าจะหน้าแห้งหรือหน้ามัน โดยเฉพาะผิวที่แห้งขาดน้ำแต่งหน้าไม่ติดออกกล้องแล้วมันแบบไม่สวยหมองๆอะไรเงี้ย ก็ไปลองนะคะ มันจะช่วยได้ เพราะว่าผิวขาดน้ำเนี่ยมันเป็นแบบหลายสาเหตุเลยนะทุกคน นอกจากจะทำให้หน้าดูแบบว่าหมองแล้วแห้งๆแล้ว มันจะทำให้เราเกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้นด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกิดเราบำรุงให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นอยู่เสมออ่ะ มันก็จะเกิดริ้วรอยได้ช้าลงด้วยนะจ๊ะ อย่าละเลยนะ อย่าละเลย ตัวเนี้ยเขายังเหมาะกับผิวที่กำลังแบบว่าอ่อนแอ ผิวอกหักอ่อนแอบอบบางแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ นอนน้อยเสียความชุ่มชื้นต่างๆ คิดอะไรไม่ออกก็โบกไปนะตัวไฮยาคอลลาเจน trick การใช้ก็คือให้ลงตัวนี้ก่อนที่จะลงตัวอื่นๆ ถ้าสมมติเราจะใช้ตัวนี้ด้วยอ่ะเราก็ลงตัวนี้เป็นสูตรแรกทุกคนมันจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวก่อนที่เราจะลงตัวอื่นๆเลย ไปดูความฉ่ำของเขากันค่ะทุกคน ตัวสุดท้ายแล้วทุกคนตัวนี้มันก็จะมีความชุ่มชื้นที่สุดเนื้อเขาจะแบบคือแบบชุ่มฉ่ำเต็มที่มากแต่ว่าไม่มันนะ แล้วก็จะมีความลื่นๆเกลี่ยง่ายนิดนึง คือแบบถ้าหน้าแห้งหน้าลอกอะไรมา คือลงตัวเนี้ยเยอะๆหน่อยคือแบบฉ่ำมากเลย ลงตัวเนี้ยเสร็จแล้วก็คือจะรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นทันทีแบบมากๆเลยทุกคน คือเห็นผลทันตาเรื่องความชุ่มชื้น ผิวจะมีความแบบหนึบๆยืดหยุ่นนิดนึง เออ ใครที่แบบผิวแห้ง แต่งหน้าไม่ค่อยติดลงตัวเนี้ยไปนิดนึงก่อนแต่งหน้าเพราะว่าช่วยแบบเป็นรองพื้นให้กับเครื่องสำอางมันติดผิวได้ดียิ่งขึ้นนะ นี่แบบเป็นความรู้สึกของเรา โดยทุกสูตรนะทุกคนก็สามารถใช้ร่วมกันได้ อาจจะแบบ pick up มาสักสองสูตรที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหานะ
อันนี้จากความรู้สึกของเราทุกคนเรารู้สึกว่าการที่เราใช้สกินแคร์ที่มันแก้ปัญหาใด ๆ เป็นเรื่องๆไปเนี่ยอย่างตัวเนี้ยขาวกระจ่างใสตัวนี้ชุ่มชื้นตัวนี้สิวเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีความเข้มข้นกว่าการที่เราใช้สกินแคร์ที่มันรวมทุกอย่างแบบเยอะๆ กว้างๆไว้ในอันเดียวอะทุกคน เพราะว่ามันเด่นไปเรื่องๆแสดงว่าสารสกัดในนั้นมันต้องเข้มข้นเป็นอย่างๆไปนึกออกไหม
แล้วก็เนื้อของโรจูคิสเนี่ยเขาไม่หนักด้วย เพราะฉะนั้นมันสามารถใช้ร่วมกันได้โดยที่แบบมันไม่ได้หนาเตอะจนเกินไปสำหรับสูตรที่เราชอบนะจริงๆก็บอกไปแล้วอะไม่ตื่นเต้นเลยอะรู้งี้ไม่น่าบอกก็คือสองขวดนี้เลยนะจ๊ะ ตัวแรกที่เราลงนะก็คือ Perfect Poreless Serum ขวดสีน้ำตาลตัวที่ช่วยเรื่องรูขุมขน รู้สึกว่ามันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้หน้าเนียนขึ้นมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะก็คือ White Poreless Night Repair Serum ตัวนี้ก็จะใช้ตอนกลางคืน เพราะว่าตื่นมาแล้วจะทำให้หน้าเรารู้สึกเหมือนได้รับการเยียวยาดูกระจ่างใส ได้รับการดูแลอย่างดียามค่ำคืน ก็จะใช้เป็นตัวนี้ตอนเช้านะจ๊ะ แล้วก็ตอนเย็นใช้ตัวนี้กับตัวนี้ double ไปเลย ก็ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ใครสงสัยอะไรว่าขวดไหนยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาถามได้นะ แต่เราเราว่าเราน่าจะเล่าไปค่อนข้างเคลียร์แหละ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่กำลังลังเลอยู่ว่าฉันจะตำตัวไหนดี ฉันจะใช้ตัวไหนดี ก็หวังว่าจะได้คำตอบกันพิกัดนะทุกคนหาไม่ยากเลย Watsons เลยจ้า หรือว่าทางช่องทางออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็หลากหลายเนาะ อย่างขวดที่เราเอามารีวิวในวันนี้นะคะ จะเป็นขนาด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ จะซื้อครีมเนี่ยแนะนำให้ลอง test กันค่ะทุกคน ไปซื้อในเซเว่นมันมีแบบซอง ไปลอง test ดูว่าชอบสูตรไหนอะไรยังไงนะ จะได้ไม่ต้องซื้อทีเดียวหลายสูตร หรือว่าถ้าชอบทุกสูตรก็ตำไปเลยค่ะแม่สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทาครีมต่อไป บ๊ายบาย